Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel นะครับแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะ ขอบคุณมากครับที่ยังติดตามอยู่แล้วก็ไม่ทิ้งกันไปนะครับผมนะฮะท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งสีดำนะครับผมนะฮะเพื่อไม่พลาดนะครับผมนะฮะ คลิปนี้นะครับจะมาพูดเรื่อง อยู่ทางแถบภาคเหนือนะครับผมนะฮะ จู่ๆครับก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับว้าแดงนะครับผมนะฮะ เรียกว่าชายแดนแม่ฮ่องสอนเรียกว่าตรึงเครียดหนักเลยนะครับ กองทัพไทยสั่งกองกำลังว้าแดงให้ถอนกำลังด่วน มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะว้าแดงคือใครนะฮะ คือดูจากภาพนะครับ ก็คือตีด้วยเส้นสีเหลืองในภาพนะครับ มันจะมี ที่เหมือนกับว่า เป็นที่จัดตั้งอะไรต่างๆที่ไม่มีต้นไม้อะนะครับ แล้วที่นั่นมันเหมือนมีการปลูกสร้าง ที่พัก ไม่ทราบว่า เป็นการมาจัดตั้งใหม่หรือเปล่าหรืออย่างไรแต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่ ของประเทศไทย แสดงว่าลุกล้ำมานะครับในภาพนะครับนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับข่าวมีแบบนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ระดับสูง กำลังกองทัพกู้ชาติแห่งรัฐฉาน เอส เอส เอ นะครับเปิดเผยว่าสถานการณ์ตามชายแดนไทยบริเวณดอยน้องหลวง และดอยหัวม้าด้านตรงข้ามกับพื้นที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ฮ่องสอนกำลังอยู่ในสภาวะตึงเครียดอย่างหนัก โดยพบว่ากองทัพสหรัฐว้า หรือว่า ยู ดับเบิลยู เอส เอ หมายความว่ามันมีหลายรัฐตรงนั้นเขาก็เรียกว่าสหรัฐนะครับผมนะฮะ ในพื้นที่บ้านคายหลวงได้มีการเสริมกำลังทหารพร้อมกับอาวุธหนัก จำพวกคอแปดหนึ่งมมและคอหนึ่ง สองศูนย์มมเข้าเพิ่มเติมที่ฐานดอยหัวม้า ฐานหนองหลวงและฐานย่อยอีกรวมห้าฐาน โดยทราบมาว่า ทางการไทยสั่งให้กำลังว้าแดงถอนกำลังออกจากพื้นที่ไทยก่อนหน้านั้นช่วงวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหก เจ็ด สมาชิกระดับสูงของกำลังว้าแดงจำนวนหกคน ได้เดินทางไปพบกับเจ้าหน้าที่ของไทย ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่หรือปัญหาเรื่องปัญหายาเสพติด การลักลอบเข้าเมืองการลุกล้ำแผ่นดินไทยของกำลังว้าในพื้นที่ดอยหัวม้าและพื้นที่ใกล้เคียงโดยทางกำลังไทยได้ขอให้ว้าแดงถอนกำลัง ที่ลุกข้ามมาในเขตไทย โดยทางคณะผู้แทนของว้าแดงได้รับข้อเสนอของฝ่ายไทยไปรายงานกองบัญชาการกองกำลังสหรัฐว้า ยู ดับเบิลยู เอส เอ ที่เมืองปางซานและจะให้คำตอบต่อฝ่ายไทยภายใน สามสิบ วันหรือวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ ก่อนหน้านั้นทราบว่านะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับกองกำลังว้าแดง ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะครับกองกำลังน้อยที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ได้สั่งการกองกำลังติดอาวุธทหารว้าแดงที่วางกำลังเผชิญหน้ากับทหารไทย รวบรวมพิกัดที่ตั้งของทหารไทยและกองทัพกู้ชาติแห่งรัฐฉานพร้อมถ่ายภาพฐานที่มั่นของทหารไทยและรายงานให้กองบัญชาการทหารว้าที่ปางซานเป็นการด่วน ทางการเคลื่อนไหวของทหารไทยพบว่า ได้มีคำสั่งให้กองกำลังปืนใหญ่สังกัดกองทัพภาคที่สามทำการสำรวจวางปืนใหญ่สนามเพื่อเตรียมการยิงสนับสนุนทหารรบของไทยจากการเข้ามายึดฐานที่มั่นของว้าแดงในเขตไทยแหล่งข่าวของกองกำลังสหรัฐว้าหรือว้าแดงนะครับเปิดเผยกับ สื่อ อาร์ เอฟ เอ ว่าสิ่งที่ทหารไทยเรียกร้องนั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้โดยระบุว่าพื้นที่ของกองกำลังว้าเข้ามาประจำนั้นไม่ได้อยู่ในเขตไทยและไม่ได้อยู่ในพื้นที่ควบคุมของทหารพม่าแต่อย่างใดจึงไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องดังกล่าวได้และไม่ว่าใครจะมาร้องขอให้ถอนออกจากพื้นที่ดังกล่าวก็จะไม่สามารถทำได้ โดยระบุว่าทางกองกำลังว้านั้นแค่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของตัวเองเท่านั้นทางว้ายังระบุกับสื่ออีกว่าไทยไม่ควรใช้การกดดันเช่นนี้ต่อกองทัพว้าเพราะว้าไม่ได้ลุกอธิปไตยเข้ามาในยังฝั่งไทยแม้แต่คืบเดียวแต่ถ้าหากฝั่งไทย แต่ถ้าหากฝ่ายไทยลุกเข้ามาในเขตว้าทางว้าก็จะมีการตอบโต้สำหรับพื้นที่ที่มีข้อพิพาทระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพว้าแดงเดิมสมัยกองทัพไทย ที่มีขุนสาเป็นผู้นำได้สร้างฐานที่มั่นบริเวณดอยหัวม้าและดอยเนินสูงคมใกล้เคียงรวมจำนวนห้าฐานปฏิบัติการในพื้นที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ต่อมาทหารกองทัพไต ของขุนสาได้ถูกกำลังว้าแดงบุกโจมตีและยึดฐานเหล่านั้นเป็นของว้าแดงซึ่งว้าแดงถือว่ารัฐเหล่านั้นมิใช่ของไทยหากเป็นของไทยกองทัพไตของขุนสาย่อมไม่สามารถเข้าไปยึดครองได้ ซึ่งหลายปีที่ผ่านมากองทัพไทยได้มีการเจรจากับว้าแดงเพื่อขอพื้นที่ถอนกำลังจากฐานดังกล่าว แต่ทางว้าแดงปฏิเสธและยืนยันเสมอว่าทหารไทยบุกเข้ามาในฐานว้าทางว้าก็จะตอบโต้อย่างสาสม ทำให้เกิดปัญหาคาราคาซังมากว่าสิบปี นี่คือข่าวที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าดูจากภาพนะครับก็ต้องดูต่อไปนะครับว่า พื้นที่ตรงนั้น จริงๆแล้วเป็นของใคร จริงๆแล้วเป็นของใคร เมื่อว้าเขาพูดแบบนี้แล้วนะครับเราก็ดูว่าทางไทยจะเป็นอย่างไร ทางไทยจะเป็นอย่างไรเป็นครั้งแรก ที่มีข่าวแบบนี้ขึ้นมานะครับว่า ว้าไปอยู่ตรงนั้น นี่น่านะครับพื้นที่เหล่านั้นเนี่ย มันมีการไปสร้างฐาน สร้างเมืองตรงนั้นไว้ แต่ในพื้นที่ในภาพกับเป็นพื้นที่ฝั่งไทย ดังนั้นต้องดูนะครับว่าเรื่องอย่างนี้ทหารไทยจะทำอย่างไร ต้องพิสูจน์หลักฐาน <coughs> ต้องพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ภาพทางอากาศแน่นอนนะครับ ลองดูนะครับว่ามันจะมีการ ทดลองมันจะมี ลองดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ คือถ้าพูดถึงกองกำลังฮะ ในพื้นที่นั้นน่ะถ้าสู้กันจริงๆมันสู้ไทยไม่ได้หรอกครับ นั้นสู้ไทยไม่ได้หรอก ต้องดูนะครับว่าพวกเรานะฮะก็ไม่รู้นะมันจะมีแผนที่ทหารอยู่ นะครับว้าแดงคือใคร ว้าแดงเดิมทีนะครับ มีคนบอกว่าเป็นคนทางพม่านะครับเป็นคนทางพม่า ก็ลองดูนะครับ เห็นบอกว่ากว่าสิบปี มันจะเหมือนที่ทางนู้นป่ะ ทางเขมรหรือเปล่า ถ้ามันคาราคาซังอยู่แบบนี้ นะฮะคาราคาซังอยู่แบบนี้ ข่าวสารแบบนี้พวกเราก็ไม่ค่อยรู้นะฮะนะฮะดังนั้นเมื่อมีเรื่องแบบนี้ขึ้นนะครับมาจากการให้ข่าวของทางว้าแดงนะครับ นะฮะแล้วก็มีการเจรจากันอยู่ ตามดูนะครับว่าเขา ตามดูนะครับว่าที่กองกำลังทหารไทยนะฮะ ส่ง ให้ว้าแดงเนี่ยถอนกำลังออก นะครับแล้วก็ทางว้าแดงให้เวลาหนึ่งเดือนเพื่อจะนำเรื่องนี้ไป เพื่อจะนำเรื่องนี้นะครับไปบอกหน่วยเหนือของเขา ติดตามดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าดูตามภาพนี้ เป็นของประเทศไทย แต่ว้าแดงเขาจะอ้างอย่างไร จะตอบโต้อย่างสาสม นะฮะเออนะฮะก็อยากให้ทดลอง โดรนของประเทศไทยเหมือนกันนะ <laughs> นะฮะติดตามดูนะครับผมนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ